ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะเกี่ยวกับ เรื่องลี้ลับต่างๆนะครับ ที่ทางช่องได้นำมาฝากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราว ชีวิตจริงนะครับของ ครอบครัวของผมนะครับ ซึ่งต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็น EP ที่2นะครับที่ทางช่องนะครับได้ นำเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับ พยาบาลสาวฉีดยาฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สะเทือนใจ มากนะครับ กับครอบครัวนะครับ และ มีการนำเรื่องราวนะครับ ไปทำละครสั้นนะครับ แล้วก็รูปภาพ ของผู้ตายจริงๆนะครับ ออกสื่อนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ นำไป ทำเป็นละครสั้นนะครับ ซึ่งทางครอบครัวนะครับ ไม่รู้เลยว่าได้รับอนุญาตจากใครนะครับ ที่นำเรื่องราวต่างๆ แล้วก็รูปภาพของน้องสาวผมนะครับ ออกสื่อนะครับ ช่องช่องหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากเอ่ยถึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางผมก็ได้ ดำเนินคดีนะครับ กับช่องช่องนี้ไปแล้วนะครับ แต่ก็ ไม่ได้รับคำตอบหรือคำขอโทษใดๆนะครับ จากทางช่องนะครับ ทางผมก็เลยนะครับ มาเล่าเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับน้องสาวนะครับ ที่ เสียชีวิตไปนะที่คิดสั้นนะครับ อยาก เพื่อนๆอยากทราบนะครับว่า ทำไมถึง น้องสาวถึงคิดสั้นฆ่าตัวตายนะครับ โดยวิธีนี้นะครับ ซึ่งมีเคสเดียวในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ซึ่งทางผมนะครับ ก็ อยากจะมาแก้ข่าวนะครับ ว่าตอนที่มีสื่อออกไปนะครับ ว่า แค่เงินแค่หลักแสนนะครับทำไมถึงฆ่าตัวตายนะครับอยากจะมาแก้ข่าวครับ คือ เป็นหลักล้านนะครับ เพราะว่าผมเป็นพี่ชายนะครับ จะรู้ว่า น้องสาวนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ กับ สิ่งที่เขา รับไม่ได้นะครับ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่จะมาแบกรับ กับค่าใช้จ่าย ที่ มันเกินตัวนะครับ ก็คือหลายๆล้านนะครับ ซึ่งที่โดนผู้ชายหลอกไปนะครับ แล้วก็บอกว่าจะแต่งงานด้วยนะครับ แต่สุดท้าย กลับตีตัวออกห่างนะครับ เมื่อน้องสาวผม หมดเงินนะหมดเงินที่จะไปปรนเปรอให้นะครับไปที่ว่าหลอกว่า จะไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างนะครับแต่กลับมาหลอกลวงนะครับทำให้น้องสาวผมถึงต้องคิดสั้นแบบนี้นะครับ นะครับและหนำซ้ำนะครับ ยังมีสื่อสื่อหนึ่งนะครับซึ่ง นำภาพนะครับและก็ เรื่องราวของน้องสาวผมนะไปทำหนังสั้นนะครับ ซึ่งหนังสั้นนั้นจะมีอยู่ประมาณ4ตอนนะครับ สัญลักษณ์จนวันตายนะครับเพื่อนๆคงจะบางคน ก็อาจจะเคยได้เข้าไปรับชมนะครับว่า หนัง เป็นหนังผีนะครับเขาเรียกหนังผีนะครับ เพื่อนอาจจะเคย เข้าไปนะครับบางคนนะครับ ถามว่า มันเหมาะสมไหมนะครับ ที่ ภาพพวกนี้นะครับ หลุดออกไปนะครับตามโซเชียลต่างๆนะครับ ทางผมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าภาพแบบนี้นะครับใครเป็นคนอนุญาตให้ออกสื่อนะครับ เพื่อนเห็นนะครับว่า ภาพแบบนี้ เหมาะสมไหมครับที่จะ ออกตามสื่อต่างๆนะครับ ส่วนมากนะครับภาพศพนะครับต้องเป็นภาพที่ห่อแล้วนะต้องห่อศพก่อนนะครับถึงจะ ออกพาดหัวข่าวได้นะครับแต่ว่าภาพนี้เป็นภาพที่ ไม่น่าดูนะครับแล้วก็สะเทือนใจมากนะครับว่าทำไม ต้องครอบครัวผมต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็นำซ้ำ ยังไปทำ ถูกช่องช่องหนึ่งนะครับนำไปทำหนังละครนะครับ ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากครอบครัวนะครับ และก็ ทางครอบครัวต้องการให้ทางช่องช่องหนึ่งนะครับมาขอโทษ โดยเจรจานะครับเจรจาว่า จะมาขอโทษ และก็จะลบคลิปทั้งหมดนะครับ ระงับคลิปไปก่อน ที่ถ่ายทำไปทั้งหมดนะครับที่ได้ออกอากาศไปนะครับ แต่ว่า ทาง ครอบครัวนะครับก็ไม่ได้รับคำตอบนะครับและก็ ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทางผมก็เลยได้ ดำเนินคดีนะครับตามกฎหมายไปแล้วนะครับ ซึ่ง ทางช่องช่องหนึ่งนะครับ เขาไม่ยอมมาแสดงความรับผิดชอบใดๆนะครับ นะครับ กับครอบครัวนะครับ ที่นำเรื่องราวแล้วก็ภาพศพเป็นภาพศพ จริงๆนะครับของน้องสาวนะครับ ออกอากาศนะครับออกอากาศไปเมื่อปี 58 นะครับก็ประมาณ 9 ปี 10 ปีแล้วนะครับ ซึ่งครอบครัวก็ยังรับไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนที่เขาไปทำหนังนะครับทำหนังทำละคร น้องสาวผมยัง ตายไม่ถึง100 วันนะครับยังไม่ครบ100 วันเลยนะครับเขาก็ไปทำหนังละครนะครับซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากทางครอบครัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางผมเลย เอะใจนะครับว่าทำไม จิตใจคุณทำด้วยอะไรนะครับซึ่ง คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคือน้องสาวนะครับต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับ ว่าการที่ น้องสาวนะครับ เสียชีวิตแบบนี้ทำไม ต้องมีคนซ้ำเติมนะครับ แล้วก็สื่อที่นำไป ทำเป็นหนังนะครับเขาก็ ทางช่องช่องหนึ่งนะครับก็ไม่มาขอโทษ กับทางครอบครัวผมใดๆทั้งสิ้นครับตอนนี้ทางผมก็ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูว่าทางเขาจะมาขอโทษ กับทางครอบครัวหรือเปล่านะครับมาแสดงความรับผิดชอบหรือเปล่านะครับเพราะว่า เราได้รับคำตอบ ก่อนที่เขา ตอนที่ทางผมจะติดต่อไปไม่ได้นะเขาบอกว่านะครับ ทางช่อง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ใดๆทั้งสิ้น ผมก็แปลกใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าทำไม ถ่ายทอดออกมาทางช่องของคุณ นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวผมจริงๆนะครับ แล้วก็ภาพศพด้วยภาพศพซึ่งผมแจ้งข้อหาไปนะครับ กับช่องช่องนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับตอบกลับมาเลยนะครับ ผมก็เลย ดูว่าทาง ช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่นำไปออกอากาศครับเขาจะมา แสดงความรับผิดชอบหรือไม่นะครับเราไปติดตามใน PE หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ